เป็นไฟท้ายนะครับเชฟตาหวานนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรก ไฟเบรกก็จะเอาแบบให้มันเข้มตัวบนนะครับใช้หลอดเดิมก็ได้ LED ก็ได้ แล้วก็ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ก็ใช้หลอดเดิมด้วย LED ด้วยนะครับหรือจะไม่ใช้หลอดเดิมเลยก็ได้นะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอย ไฟถอยก็ใช้เป็นหลอด LED นี่เป็นไฟหรี่4วง ไฟเลี้ยวถ้าไม่ใช้หลอดเดิมก็จะเป็นแบบนี้ เอาหลอดเดิมออก ไม่ใช้หลอดเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ให้ใช้หลอดเดิมด้วยก็เป็นแบบนั้น เอากล้องลงต่ำหน่อยเอากล้องลงต่ำ ต่ำอีก นะครับมันจะเป็นโค้งไฟเลี้ยว ถ้าไม่ใช้หลอดเดิมถ้าใช้หลอดเดิมด้วยก็จะเป็นเหมือนฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับผม